วจีกัมมัง มโนกัมมัง ขมามิกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะโทสัง ขมันตุโน กรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บรรดาที่เป็นลูกหลาน ญาติพี่น้อง ได้ทำไว้ในขณะที่ พ่อสจ.ถนอมจอมกัน ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจก็ดี ได้ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี มีเจตนาก็ดี หาเจตนาก็ดี ขอดวงวิญญาณของท่าน ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด และขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงไปสู่สุคติในโลกสวรรค์ ชั้นสัมปรายภพ ชั้นพรหมเทพวิมาน ตามที่ท่านปรารถนาด้วยเถิด เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้เอาพานรองรอรับสวยดอกไม้เพื่อที่ทำการ
หมายรับสั่งที่ 3864 สำนักพระราชวัง ลงวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายถนอมจอมกัน บม.อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ณ ฌาปนสถานห้วยไทร อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย วันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายถนอมจอมกันเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายถนอมจอมกัน ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายถนอมจอมกัน ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตร ธิดา และหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้า เหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวจอมกัน
ประวัติและคำไว้อาลัย นายถนอม จอมกัน เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย บม. ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ ฌาปนสถานห้วยไทร อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย วันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 14 นาฬิกา เรียนท่านนายอำเภอเดชา สัตถาผล ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ นายถนอมจอมกันในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย ดิฉัน นางสาวธีรมนจอมกัน ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชนม์มาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อกรุณาทราบโดยสังเขป ดังนี้ ชาติภูมิ นายถนอมจอมกัน เป็นบุตรของนายคำและนางจันทราจอมกัน เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ณ บ้านเลขที่ 188 ตำบลแม่สวย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 3 คน คือ 1. นายถนอมจอมกัน ผู้วายชนม์ 2. นายทรงทรัพย์จอมกัน ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของและผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่สวยปิโตรเลียม 3. นายสมบัติจอมกัน ยังมีชีวิตอยู่ ประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดอุ้ยคำคอนกรีต และเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลเวียงสวย การศึกษา นายถนอมจอมกัน เข้ารับการศึกษา 1. จบระดับประถมศึกษา ป.1 ถึง ป.4 จากโรงเรียนบ้านแม่สวยศึกษาสมิท ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลแม่สวย 2. จบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม 3. จบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช. จากโรงเรียนพาณิชยการนครสวรรค์ 4. จบระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย การสมรส นายถนอม จอมกัน ได้สมรสกับ นางสาวแสงดี ชัยแสงคำ มีบุตรธิดาด้วยกัน3คน คือ 1. นายนรินทร์ จอมกัน ประกอบธุรกิจส่วนตัว เจ้าของกิจการโรงน้ำแข็งสิรินทริป 2. นางสาวนารีรัตน์ จอมกัน ประกอบธุรกิจส่วนตัว เจ้าของกิจการบ้านสวยรีสอร์ท 3. นายเทิดเกียรติ จอมกัน ประกอบธุรกิจส่วนตัว เจ้าของกิจการร้านแสงดีพาณิชย์ และคู่รักสตูดิโอ ประวัติการทำงาน นายถนอม จอมกัน เมื่อมีครอบครัวแล้ว ก็ได้ตั้งใจประกอบอาชีพ และรับเหมาก่อสร้าง จนประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของกิจการ และเป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด แม่สวยสิรินทองก่อสร้าง ประวัติการมีส่วนร่วมในสังคม นายถนอม จอมกัน เป็นผู้มีจิตอาสาที่ได้พัฒนาสังคม ถิ่นที่อยู่อาศัยให้มีความเจริญรุ่งเรือง จึงสมัครอาสาเป็นผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม มีผลงานดังนี้ 1. เป็นกรรมการสุขาภิบาล สข.ตำบลแม่สรวย ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 และสมัยที่ 2 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 2. ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สจ.ตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543 นายถนอม จอมกัน เป็นคนดี มีความขยันหมั่นเพียร ประกอบอาชีพสุจริต มีความกตัญญูกตเวทิตา รักครอบครัว ได้อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม จึงเป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้อง ลูกหลาน และเพื่อนร่วมงาน ตลอดจนพี่น้องประชาชน จากคุณงามความดีดังกล่าว จึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2533 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นเหรียญเงินมงกุฎไทย รมม. ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นเหรียญเงินมงกุฎไทย รมม. ครั้งที่สาม เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย บม.
ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นและหันหน้าเข้าด้านเชิงตะกอน จะได้กล่าวคำปงคำธรรมสังเวชนะครับ ประนมมือขึ้น ว่าตามกับผมดังต่อไปนี้ปะทวิงอธิเสสติ ชุดโทอเปตะวิญญาโน นิรัตถังอิวะกะลิงครัง อยังกายโย อันว่าร่างกายนี้ อะจิลังก็ไม่นานเท่าไหร่ อธิเสสติก็จักได้นอนอยู่ ปะทวิงเหนือหน้าแผ่นดิน วะตะโดยจริงแท้แล
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข ปฏิมาปินาสังฆามิสุปฏิทิตาติภารัตังหิตายะสะธานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามะรันติจานะเทงสุจมริสเร ตะเทวหังกริสามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ธัมโมสังฆโตคันโทวิญญาณ
เรียนเชิญครับ
อุจจติสุปะคันโท โส คาโหอาสังฆโหสังฆหิเตนะ คาหิตังอาสังฆ
เรียนเชิญชุดกากี
หิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะ
ได้วางดอกไม้จันทน์ เรียนเชิญครับ
อาสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังสัมปโยโควิป
เรียนเชิญชุด
โยโคสัมป
สุภาพ วางดอกไม้จันทน์ตามลำดับ
โยเตนะวิป โยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอาสังสปัญญาติโสขันธาปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติ
เรียนเชิญครับ
นิตาวาตาบุคลานังบุคลาปัญญาติสัมมยาวิมุตโต อาธัมโมอากุสลธัมโมปาวิหานาธัมโมอาปาวิหานาธัมโมเจตนาภา
นายเดชาชัตตผล อดีตท่านนายอำเภอแม่สรวย ได้จุด ไฟพักแพร พระราชทานประดิษฐ์เพลิงไฟลุกโหมโอกาสนี้